ข้าจะประกาศผลการแข่งทำเครื่องเสวยปีนี้ ที่หนึ่งคือ แชกึมยอง
ไงล่ะ เห็นเห็นนะผลงานอ่ะ มีใครกล้าฮือกับฉันไหมอย่าเงียบอย่าเงียบ
ต่อมาคือรายชื่อนางกำนัลที่ไม่ผ่านการตัดสินต้องออกจากวังไป ปักดึกคิม ปักกาคิม คนสุดท้ายคือซอจังกึม
คำหาแม่มึงไอ้สักเอ้ย
คนที่ถูกคัดออกคืนนี้ให้เก็บของใช้ส่วนตัวแล้วพรุ่งนี้ออกจากวังซะ
พระพันปีเสด็จ
ชามนี้ดูไม่เหมือนใครเลยนะ
เป็นผลงานของผู้ได้ที่หนึ่งเพคะทรงชิมดูได้
ลาบอร่อยดีทำไงอ่ะ
เอาซีนมาซับซับซับเลยไปกวดน้ำพ่อน้ำมันซุปเลยไปปรุงด้วยเกลือใส่ผักชีผักหน้าปรุงหัวสีไก่คนนี้ไม่เคยกันอะไรกับซีนเบิง
อีกทีดิ
เอาซีนมาซับซับซับเลยไปกวดน้ำพ่อน้ำมันซุปเลยไปปรุงด้วยเกลือใส่ผักชีผักหน้าปรุงหัวสีไก่คนนี้ไม่เคยกันอะไรกับซีนเบิง
เอ๊ะชุดนี้ได้อันดับที่เท่าไหร่ล่ะ
ไม่ได้เพคะนางถูกคัดออก
อะไรนะคัดออกเหรอ
เพราะนางไม่ใช้วัตถุดิบที่เรากำหนดให้
นี่แล้วก็ใส่ใส่ใส่แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เททิ้ง
<laughs> การทำอาหารขอเพียงรสชาติดีมีประโยชน์ต่อร่างกายหากินได้ง่ายจะมีอะไรสำคัญกว่านี้อีกเล่า ให้นางอยู่ที่ตำหนักใหญ่เถอะมีโอกาสได้ทำอาหารที่มีประโยชน์ให้ทุกคนได้กินเข้าใจไหมล่ะฮะ
เพคะ
พระพันปี
สาเหตุที่เรามาชุมนุมในคืนนี้ก็เพื่อปฏิญาณตนสำหรับการเป็นนางใน เริ่มได้แล้วค่ะ
สมัยที่ข้ายังเป็นสังกุงวัยสาวถูกย่ำยีโดยไม่มีใครช่วยเหลือ
จนกระทั่งคืนหนึ่ง ฉันก็ตกเป็นของนายเจ้าคุณ ยังไม่เต็มใจ ตกคอเหรอคะโอ๊ยโอ๊ยทุกคนอย่าค่ะ มาไม่ตั้งหลักเลย หนังหน้าอย่างมึงอะมึงตอแหลไม่เชื่อหรอก
เราจะไม่บอกคนอื่นให้รู้เรื่องนี้เป็นอันขาดนี่คือคำมั่นที่พวกเจ้าต้องยึดถือไว้เริ่มได้แล้วทุกคนท่องตามข้าห้ามเหลียวมองในสิ่งบัดสี
ห้ามเหลียวมองในสิ่งบัดสี
ห้ามพูดคุยในสิ่งบัดสี
ห้ามพูดคุยในสิ่งบัดสี
มันจะห้าทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เข้าหากังมึงฮะกูพูดถูกไหมวะ
ถ้ามึงมั่นใจก็ถูก
ไม่มั่นใจ
ห้ามทำในสิ่งบัดสี
ห้ามทำในสิ่งบัดสี
ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดอย่างนี้มีพิรุษนะ
มันดูเหี้ยมโหดเกินไป ช่างเป็นของที่มีจิตใจสะอาดถึงแม้จะน่าเหี้ย
อีสัตว์ฮะ